ซื้อท่อรถมาใส่ X-Max ของผมครับทุกคนท่อใบเนี้ยราคาจิบจี๊ดผมจะไปซื้อนวมมวยกับกางเกงมวยด้วยครับทุกคนโอ้พี่ เสียงโคตรลั่นนะครับ เกมหลังลาน
เฮ้ยมี อยู่ฝั่งนู้น
อุ้ยเจ๊เปรี้ยวแม่ง เจอเสื้อปลอม สวัสดีครับผมบ่าวอามตอกสดนะครับทุกคนและในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรอคอยมานานแสนนานแล้วใช่ไหมล่ะ คือวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาแกล้งเจเปรี้ยวเว้ยซึ่งทุกคนเนี่ยขอกันมาเยอะแล้วนะครับว่าเมื่อไหร่จะทำคลิปแกล้งเจเปรี้ยวอีกได้เลยคลิปนี้เดี๋ยวพีซจัดให้นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับผมจะไปอัปเดตอะไรแต่งรถด้วยเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เอาเงินของเจเปรี้ยวมาเผาเล่นนะครับน้องๆใจว่าเวลามันตังหมดนะครับทุกคนเจเปรี้ยวจะ sad แล้วก็จะซึมเลยอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะไปซื้อนวมมวยกับกางเกงมวยด้วยครับทุกคนไม่ต้องถามว่าเอาไปทำอะไรเอาไว้ไปเจอป๋าบอลในคลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนั้นครบ 5,000 ไลค์แล้วนะครับคือ1วัน 5,000 ไลค์ครับน้องๆเชี่ยเดี๋ยวผมจะไปลงนวมกับป๋าบอลนะครับรอติดตามชมได้เลยแต่คลิปนี้ผมขอแกล้งเจเปรี้ยวก่อนเว้ยก่อนจะไปหาป๋าบอลเนี่ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ให้กับช่องบ่าวอามตอกสดด้วยครับทุกคน เชี่ยฟังวะเดี๋ยวผมจะล่อเจเปรี้ยวไปซื้อนวมมวยกับกางเกงนะครับให้มันเป็นคู่ซ้อมแค่นั้นยังไม่พอนะครับผมยังเอาเงินมาเผาเล่นอีกโดยการไปซื้อท่อรถมาใส่ X-Max ของผมครับทุกคนอย่าไปบอกเจเปรี้ยวนะเว้ยท่อใบเนี้ยราคาจิบจี๊ดบอกเลยซื้อทีมีจนน่ะแล้วเวลาแบบไปซื้อของหน้างานเนี่ยมันจะขัดใจผมไม่ได้เว้ยถ้าผมบอกราคาไปมึงก็ต้องจกเงินจ่ายกูครับเข้าใจป่ะ feel แบบลิ้นแบบกลัวเสียหน้าอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องจกเงินจ่ายป้าท่อใบเนี้ยราคาแม่งโคตรแรงทุกคนอย่าไปบอกเจเปรี้ยวนะเว้ยว่าผมจะไปซื้อท่อรถ X-Max ผมจะบอกมันว่าไปซื้อนวมมวยไปซัดหน้าป๋าบอลหลอกมันไปซื้อท่อรถ <laughs> เฮ้ย
เอาอะไรเนี่ย
วันนี้เรามีนัดไม่ใช่หรอ
มีนัดอะไรอีก
ไปซื้อนวมไปซัดกับป๋าบอลไงลืมแล้วหรอ
เออเนาะลืมเลยอะ
แล้ววันเนี้ย
ทำไมอ๋อ
เป็นคู่ซ้อมให้พีซด้วยนะครับ
มวยได้กระจอกมากเลยแค่ต่อยมวยอะปกติก็ต่อยกับบ่าวอาร์มทุกวันอยู่แล้ว
ไม่ลงนวมกระเป๋าอาม
เนี่ยต่อย เนี่ยทุกวันก็ต่อยอยู่แล้ว
เอ้ยอย่าพึ่งดิซื้อนวมก่อน
เอา เนี่ยไม่มีนวมยังต่อยได้เลยค่ะทุกคน
แล้วมึงว่าจะเจอเสื้อปลอมปะ
ดูเสื้อปลอม เจอกูว่าเจอเนี่ย
ไหนดูดิไอ้ตัวแบบนี้ปะไหนมึงลองหมุนดิมึงลองหมุนดิไอ้เหี้ยเนี่ยเสื้อปลอมมึงใส่ทำไม
เสื้อปลอมอะไรเสื้อจริงเจ๊เปียเป็นคนสั่งเองสีนี้
เอาเหรอ
ไอพวกร้านก๊อปนะเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
ไอ้พวกร้านก๊อฟนะเดี๋ยวเจอวันนี้จะหาเสื้อปลอมด้วยไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะที่โคราชนะครับผม เกมหลังลาน
มี อยู่ฝั่งนู้น
อุ้ยเจ๊เปรี้ยวแม่ง เจอเสื้อปลอม
มันมี
เอาไงดีวะ
จัดการมันดิ
จะมาซื้อนวมมวยเนี่ยนะเจอเสื้อปลอม แย่แล้วแบบนี้ จอดรถถามเลยดีกว่าปะ ใครใส่เสื้อปลอม ก็รู้อยู่นะครับว่าเท่ากับเกย์เจ๊เปรี้ยวเอาไงดีวะ
เป็นล่าเลยดิจะรออะไรแล้ว
เอา เชี่ย
เฮ้ยประธานเลขาไงดีวะ
ทางเลขามาไงวะ
ให้เขาไปจัดการลืมวะส่งคนไป
ถ้าเราเข้าไปแม่งว่าร้านพังอ่ะ
เออมันรู้หรือเปล่าว่าเราต้องเป็นเจ้าของ
ฮัลโหลสวัสดีบ่าวอามครับ
เห็นใช่ปะร้านเมื่อกี้
เห็นข้างในก็มี
มีเยอะปะ
เยอะ
มันยังไม่เปิดไง
มาเป็นล็อตบอกเลยเรียง
โอ้โหแย่เลยงั้นเอางี้
ยังไง
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้เลขาปลอมตัวเป็นผู้แม่ค้าไปซื้อนะไม่ต้องถามเกี่ยวกับเสื้อนะไม่ต้องแบบมีความรู้เลยเป็นแบบแม่ลูกค้าไปซื้อแบบปกติอ่ะ
นี่เลขาฟังไว้
โอเคปะ
ให้ซื้อจริงใช่ไหม
ซื้อจริงเลยแล้วก็เอาเสื้อมาจริงเลย
เอากี่ตัวคะ
แต่เดี๋ยว
ตัวเดียวพอร้านละตัวก็พอถ้าแม่ค้าถามว่าถ่ายอะไรอ๋อถ่ายคลิปเล่นคะอะไรประมาณนี้นะ
เขาไม่รู้เนาะห้อยคอไปไง
เออเผื่อเขาถามไง
โอ้ยรุ่นแม่จัดเขาไม่รู้หรอก
เออมึงไปด้วยกันสองคนได้ไหม
จะด่าเขานี่
เออโอเค เดี๋ยวผมจะให้เลขาไปซื้อนะครับทุกคนซึ่งไม่ซื้อแล้วนวมมวยเกงมวยอ่ะตอนนี้ไปเอาเสื้อปลอมก่อนแล้วเจอกันเลขาโชคดีครับ
ชุดเท่าไหร่คะอย่างนี้
79ค่ะคุณเล็กของคุณ150
ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะเท่าไหร่ เอา
โอเคครับทุกคนตอนนี้เลขาทำภารกิจสำเร็จแล้วตัวกี่บาทนะ
เขา ใช่ ตัวละ100
ตัวละ100 บาทนะครับเลขาดูระวังรถด้วยนะ
ใช่ เข้าไปก็แบบว่าแอบถามหมูเด้งก่อน
เขามีพิรุธอะไรไหมเขาสังเกตอะไรไหม
เขามองกล้อง
อ๋อเขามองกล้อง
แต่เขาไม่ได้ถามอะไรนะนี่นะคะทุกคนได้มาแล้ว
ดูอาจารย์ดู ฮัลโหลอาร์ม
สีแดง
ไหนดูเสื้อดิ เท่เปล่า ผมจะรีวิวเสื้อเบาอาร์ม
แต่ว่าทางร้านจะมีสองสีนะที่ห้อยไว้อะ
อ๋อก็มีสองสีใช่ไหมทางร้านอันนี้เป็นสีแดงนะครับ
มี สีแดงกับสีม่วง
สีแดงเป็นตัวประมาณนี้
ทุกคนแต่คือสีสันเนื้อผ้าก็คล้ายๆเหมือนของจริงเลยนะ
เขาทำสวยว่ะ
ใช่สีสดเหมือนกันแต่ว่า สังเกตดูตรงบล็อกนะบล็อกตัวอักษรอะมันจะไม่เหมือนกัน ใส่ L ใส่ไหม โอเคพี่220 บาทค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้โหครับทุกคนอย่างที่บอกครับผมให้เลขากับประธานนะครับเดินไปซื้อเสื้อปลอมนะครับผมก็เจอมา2 ล้านนะครับ
น่าจะมีมากกว่านี้แต่เรามองเดินไม่ทั่วไง
ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีคนมาบอกว่าเจอนะครับอยู่1 ล้านด้านหน้าถ้าผมตามไปเขาน่าจะรู้จักผมนั่นแหละเพราะว่าเรามาลืมปลอมตัวมาดิแล้วเลขาก็บอกเกินมาว่าเขาก็มีเสื้อไซส์ผู้ใหญ่ด้วยนะแต่ว่าเอาเสื้อของคนอื่นมาแขวนทับนะครับผม
ใช่
ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ได้รู้ว่าเสื้อบ่าวอามแม่งของปลอมตอนนี้กำลังระบาดของแท้เลยไปหาซื้อนวมมวยดีกว่าวะแล้วเจอกันครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปรับท่อรถกันเลยนะครับเจเปียวไม่ได้มาด้วยนะครับผมมันร้องอยากกลับบ้านไปแล้วนะครับเร็วนะครับมากับรถซิ่งด้วยบอกแค่นั้นเลยว่าตึงเปี้ยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปหาช่างกันเลยโอ้พี่ โห
นี่ตามสั่งเลยนะเนี่ย
อย่างสวยอะครับ
เป็นท่อไทเท GP Racing ใช่
ลั่นไหมพี่ลั่นไหมนี่
ลั่นแบบผู้ดีครับ
นี่
นุ่มๆนุ่มๆนี่อันนี้เป็นตามสั่งเลย
โอ้ย
limited สีดำปลายคาร์บอนปลายสี
เท่าไหร่พี่
ถ้าหน้าบ้านก็ใกล้ๆ3ครับ
นี่อะไรนะพี่
อันนี้เขาแถมเป็นไฟฉาย
อ๋อมีไฟฉายด้วย
ใช่ใช่นี่เป็นไฟฉาย
โอ้ยโต้มึงดูมีไฟฉายด้วย
เอาไว้ไปแคมป์
เดี๋ยวเราตอนใส่เสร็จเราเบิ้ลแม่งให้หูแตกนี้มันจะดูซิว่ามันจะโดนเปิดหรือเปล่า ได้มาแล้วครับ item limited ผมบอกเลยว่างานนี้เจ๊เปรี้ยวหูดับข้างหนึ่งอะและไอ้นวมมวยที่ผมซื้อมาน่ะอยู่หลังรถนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปดูเว้ย นวมมวยอันเนี้ยบอกเลยว่าต่อยทีมีหลับอ่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะข้อไปละเกือบ 30,000นะครับของ GP Racing เนี่ยมันต้องลั่นขนาดไหนอะน้องๆโอ้โหใครที่ขอมานะครับทำคลิปเจ๊เปรี้ยวกับแต่งรถนะผมจัดให้แล้วโอเคปะนี่นวมมวยนะครับน้องๆพี่ไปจัดมาละ เนี่ย ของจริงป่ะนี่ head guard นะแล้วก็อันนี้นวมนะครับทุกคนนี่นวมอยู่ในนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคลิปต่อไปนะพรุ่งนี้นะผมจะไปหาป๋าบอลด้วยถ้าดูคลิปนี้อยู่นะ ไม่เหล็กหลุดก็กามโยกไปข้างนึงอ่ะเจอกันที่บ้านครับทุกคน เดี๋ยวผมไปใส่ท่อรถแล้วเบิ้ลปัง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 ทุกคนครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเจเปรี้ยวอยู่ที่ไหนนะครับแต่ผมแอบเอาท่อมาแล้วครับทุกคนดูสิ GP Racing ขอบคุณ เสี่ยใหญ่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะใส่แล้วก็รีวิวให้ดูนะครับแต่ตอนนี้คือผมต้องเก็บของก่อนเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถไปหาเพื่อนผมก่อนนะครับเพื่อใส่ท่อรถนะครับเพื่อน มีถือไปไงเนี่ย เฮ้ย โอเคทุกคนไปจีเปียวจับได้ก่อนครับทุกคนเจอกันที่บ้านเพื่อนผมนะครับและตอนนี้แล้วครับเราก็มาถึงบ้านของช่างบอสแล้วนะครับเพื่อนๆบอสเมียดายังทำอยู่นะครับนี่ก็เป็นท่อรถนะครับที่ผมจะใส่นะครับ GP Racing เขาว่ายี่ห้อนี้ลั่นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็รู้ว่าจะลั่นจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมใส่เลยใส่คันนี้นะครับคุณว่าคุณเปลี่ยนได้ปะ
ได้ทำยาก
เอาดีๆอย่าให้เป็นรอยนะเว้ยขอบคุณ เสี่ยใจดีนะครับที่ส่งท่อเทพๆให้ผมนะครับจัดไปครับเดี๋ยวใส่แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆตอนนี้เจเปียวโทรมาหาผมแล้วนะครับระหว่างขับรถมาคือจะบอกว่ามีเดือดนะครับทุกคนแล้วผมบังเอิญทิ้งนวมมวยไว้ที่บ้านด้วยไม่รู้ว่ากลับบ้านไปแม่งผมโดนเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูกันอ่ะเราจะมา unbox กล่องนะครับเพื่อนๆโอ้โหท่อวันนี้แม่งตึงว่ะ นี่นะครับอุ้ยเฮ้ย อีโทรหาย
จะบ้าหรือไง
ล้อเล่นนะครับมุกนี้แม่งยังเล่นอยู่นะครับเพื่อนๆดูนี่นะครับดูครับผมเป็นไง GP Racing อีกอย่างคือรอบนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับแถมไฟฉายมาให้ด้วยไฟฉายได้ข่าวว่าจะไปแคมปิ้งใช่ปะระหว่างทางถ้าแบบฉุกเฉินนะไฟฉายมีนะครับโอ้โหแม่งโคตรดีครับน้องๆ อุ้ยแสบตาอุ้ยเท่เป็นตะเกียงได้ด้วยโหไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีจุกลดเสียงมาให้นะครับนี่จุกลดเสียงแต่ผมไม่ใส่หรอกครับไม่เท่นะครับนี่ทีเด็ดครับทีเด็ดเลย คอไทเทเนียมไง สวยจ้าบสวยจ้าบ GP Racing นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับจากร้าน TJ Shop นะครับ GP Racing นะครับผมขอบคุณที่ผลิตท่อดีๆลั่นๆมาให้ผมใส่นะครับแต่ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนก่อนเราลองฟังเสียงดูด้วยว่าลูกเดิมลั่นแค่ไหน และตอนนี้นะครับผมก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่ได้ test เสียงนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยว่ามันหล่อเท่ขนาดไหนครับน้องๆนี่ครับผมปลายคาร์บอนนะครับ GP Racing คอไทเทเนียมนะครับผมประมาณนี้นะครับกลับบ้านก่อนนะครับเพื่อนๆ
น้องอิงออน
ฮะ
บ่าวอามไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
ค่ำแล้วยังไม่มาบ้านอีกเราหนีออกจากบ้านกันเลยไหม
ใช่
แม่จะเก็บเสื้อผ้าหนีพ่อแล้วนะ
ค่ะ
อิงออนไปกับแม่ไหม
ใช่
ทุกคนดูดิดึกขนาดนี้แล้วมันยังไม่มาอีกดูลูกกับเมียรออยู่ที่บ้านอย่างนี้ต้องเจอแน่เลยเจ๊เปี้ยวจะเอาให้เข็ดเลยรอบนี้นี่นะคะทุกคนเจ๊เปี้ยวกำลังเก็บเสื้อผ้าจะหนีบ่าวอามแล้วใช่ไหมน้องอิงออน
ใช่
หนีไปให้ไกลที่สุดเลยไหมโทรไปก็ไม่รับบอกว่าบ่ายโมงจะกลับมาก็ยังไม่กลับมาอีกเลยจนมืดค่ำลูกเมียนั่งรอกินข้าวก็ยังไม่มาอีกนะคะทุกคนตอนนี้ไม่รู้มันไปไหนโทรไปก็ไม่รับสายปิดเครื่องหนีต่ออะไรไม่ได้เลยลูกสาวนั่งรอยืนรอมองรอหาพ่อก็ยังไม่มาพ่อเอารถอะไรไป
เอารถสีแดงไป
ไปน้องอิงออนไปเก็บเสื้อผ้ากันน้องอิงออน
ฮะ
เสียงรถเหมือนเสียงรถพ่อเลยมันไปเปลี่ยนท่อมาใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย
ใช่
เนี่ยมันเลี้ยวเข้ามาในบ้านเรา
ใช่ ไม่ต้องมากลับมาเลยนะ
น้องอิงออนจะทำไงดีวะเนี่ยพ่อไปเปลี่ยนท่อรถมาพ่อขโมยเงินแม่ไปอีกแล้ว
โอ้ มาแล้วมันไม่เจ็บมาแล้ว
เสียงใครมาเนี่ยออน
เจ็บพุงมา
เดี๋ยวนั่งเฉยๆเราไม่ต้องคุยกับพ่อนะเราเครียดพ่อเลย
ใช่
ทำเป็นเงียบไม่ต้องคุยกับพ่ออะไรเลยนะนั่งเงียบเลยนะ
ใช่
น้องออน
ตอน
น้องออน ไม่ต้องพ่อถามเลยออนไม่ต้องตอบนะเงียบเลยนะ
ครับ
อยู่ข้างแม่นะ
ครับ เอาใครทอประตู
อย่าบอกว่าอย่าพูดไปไหนมา
ฮะ
น้องอิงออนไปจัดการพ่อสิ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
อะไร
ไปนี้มันไปไหนมา
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวทำไม
เอา
ไม่นอนอยู่บ้านเลย
ไปแล้วงั้นพอไปแล้วนะ
สรุปน้องออนจะอยู่ข้างใคร
ดูครับแม่เนี่ย
ไปไหนมาสรุป ไปเอาเงินที่ไหนมาพูด
เป็นพ่อวะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาด
ไปเอาเงินที่ไหนมา
เอาเงินพ่อมา
เนี่ยออกมาดูลูกเมียเก็บเสื้อผ้าแล้วเนี่ย
ไปไหนอะ
จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมน้องยิงออน
ใช่
จะไปไหนน้อง
จะไปออกไปข้างนอกเลยเอาไปหายายไปหาทวด
ใช่ไหมลูกไม่ต้องอยู่กับใคร
ใช่ เล่นอยู่กับพ่อรถ
พ่อใจร้ายกับเราไหม
อยู่กับพ่อไงคุยกันไว้ไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องเลย
ฮะ
ต้องไปแบบนี้ออกไปข้างนอกเลย
พ่อขโมยเงินแม่ไปซื้อ
เอาไป
ขโมยเงินอะไรไม่ได้ขโมย
เอา
มาของปู่มา
นั่นขโมยของปู่มา
ใครบอก
ไม่ยอมรู้อีก
เอาให้แม่เลย
อะไรเนี่ย
เอามาที่พี่ไปจ่ายให้แม่เลยนะ
ไร้สาระว่ะแค่ว่าใส่ท่อแค่นี้จะโวยวายทำไมวะ
จะโวยวายอะไร
ว่ายาเลย
ทำไม
แล้วสรุปยังไงเนี่ยเจ๊เบี้ยวกำลังจะเก็บเสื้อผ้าแล้วเนี่ย
จะไปไหนไม่จะไปไหน
จะกลับบ้านไปกับน้องยิงออน
กลับทำไม
จะอยู่ทำไมเอาเงินไปซื้อท่อรถเท่าไหร่
เงินพ่อ
เบี้ยแล้ว
เงินพ่อแล้วเจ๊เบี้ยวต้องจ่ายคืนอีกไหม
เดี๋ยวพ่อ
เห็นไหมลูกยังเผื่อเลยเห็นไหมเนี่ยทำอะไรไม่ปรึกษาลูกเมียไปอย่างเงี้ยแล้วให้ลูกเมียนั่งรอตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยโอ้โหมันนานขนาดไหนรู้ไหม
เอาก็ไม่ก็คือก็คุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไปใส่ท่อไงวันเนี้ยที่คุยกันไว้อะแล้วจะมาบ่นทำไมก็คุยกันแล้ว
ใครบอกยังไม่รู้เลยเพิ่งมารู้ไปใส่ท่อเสีย
ก็บอกเงินในยูทูบบอกแล้วก็จะไปใส่ท่อไงเออก็คุยกัน
นั่นแหละเอาคุยเอง
เอา
ไปแล้วออนเราเก็บเสื้อผ้ากัน
นอนละ
เราไปบ้านยายบ้านทวดไงที่ออนคุยอะต้องอยู่แล้ว
อะไรเนี่ยเจเปียวเอาออนไปกับแม่เหรอ
ใช่
เอาทำไมอ่ะ
เปียกพอแล้ว
อ้าวพ่อทำอะไรผิดพ่อไม่ทำอะไรผิดเลย
พ่อห้ามไปออกไปข้างนอกไปเรียนเรียนพ่อ
เป็นยังไงเนี่ยต่อไปนะคะทุกคนเจ๊เปรี้ยวไม่ต้องด่าไม่ต้องว่าอะไรบาอามเลยนี่ไงตัวแทนของเจ๊เปรี้ยว
เออไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยเดี๋ยวไม่ต้องไป
ไปเลยออกไปข้างนอกเลยไม่ต้องคุยกับเราอะไม่ต้องมาคุยกับอิงออนกับแม่เลยไปไหนก็ไป
โอ้โห เนี่ย ทุกคนก็ดูดิบอกให้ผมไปใส่ท่อรถไปแต่งรถน่ะคนขอไม้แกล้งเจ๊เปรี้ยวเป็นไงล่ะแม่งกูโดนไล่ออกจากบ้านอีกแล้วเนี่ยเอ้ยงอยากอีกรอบนี้ครั้งที่4แล้วนะครั้งที่4แล้วกับการทำคลิปแบบเนี้ยแล้วท่อรถที่เขาให้มาล่ะ เจ๊เปรี้ยว
ต้องมาเรียกน้อยออนไปจัดการพ่อสิ
เจ๊เปรี้ยว
โอ๊ยไม่ต้องมาหาแม่แล้ว
เอาในเรารักกันไม่ใช่เหรอ
ไม่รักแล้ว
ไหนเรารักกันไม่ใช่เหรอ
ไม่รักแล้ว
เอาไหนเรารักกันไม่ใช่เหรอ
พี่จะไปข้างนอก
เอา
แต่พ่อเมาเดี๋ยวไปใหม่พ่อเราไม่ต้องมาชอบเลยมันก็มีแล้วมันไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือเขาสปอนเซอร์ไงเขาให้ใส่มารีวิว
ไปใกล้ๆเลย
อุ้ยเชี่ยแล้วอะไรเนี่ยแล้วโอ้โห
น้อยออนไม่ต้องคุยกับพ่อเราเตรียมตัวกลับบ้าน เสื้อผ้ากลับบ้านเรา
นี่นะครับ GP Racing Core Titanium นะครับผมใส่มาปุ๊บ โดนไล่ออกจากบ้านปั๊บแต่ว่าเสียงโคตรแน่นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะ เนี่ย เสียงโคตรลั่นนะครับ GP Racing ตอนเนี้ยกูโดนไล่ออกจากบ้านโอ้ ท่อก็อยากได้ เมียก็รักโอ้โหแล้วชีวิตเอาไงเนี่ยเอ้ยเจ๊เปรี้ยวมันเป็นงาน
โอ๊ยไปไกลๆเลย
ไม่มันเป็นงาน
ไป
โอ้ยจะมาอะไรเนี่ยเลือกท่อก็อยู่กับท่อไปเจ๊เปรี้ยวไม่ชอบ
เออแยกแยะหน่อยดีระหว่างงานอ่ะ
แยกไม่ออกหรอก
โอเคทุกคนเฮียกูต้องไปง้อจริงแล้วว่ะแม่งโกรธจริงดูดิมันเก็บเสื้อผ้าจริงนะทุกคนผมไม่รู้นะครับว่าผมใส่ไปแล้วผมจะได้ใส่นานขนาดไหนนะครับแต่เสียงท่อนี่ผมโคตรชอบเลยผมเลือก GP Racing นะครับเพื่อนๆผมไม่รู้แหละแต่ผมชอบเสียงตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงนะครับจากร้านพี่ที่เจ๊ช็อปนะครับสวยมากคือสวยจริงนะครับเสียงโคตรเร้าใจเลย FC ให้ทำคลิปเก้งแล้วผมก็โดนเก้งอ่ะโถ่เอ้ยโดนไล่ออกจากบ้าน เรารักนายนะครับโอเคปะ ใส่ท่อแล้วโดนไล่ออกจากบ้านมาโถเอ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ยังมีท่อรถอยู่ ผมเลือกท่อเว้ยเดี๋ยวเมียงอทีหลังก็ได้วะ
ทุกคนเป็นไงล่ะเจ๊เปรี้ยวแกล้งงอนบ่าวอามสุดท้ายก็สำเร็จเว้ยนี่เดี๋ยวเจ๊เปรี้ยวจะเอาคืนมาแล้วนั่งจ่อยเป็นหมาเลยอ่ะ <laughs> นี่นะคะทุกคนมันนั่งจ่อยเป็นหมาเลยเป็นไงล่ะเจอเจ๊เปรี้ยวเอาคืนแกล้งมาเจอเอากลับคืนกูขอต่อยกันทีนึง
มึงถ่ายอะไรฮะ
ค่าที่ไปใส่ท่อไปรีวิวรถไง
อะไรเนี่ยเจ๊เปียว ต้องมาต่อยแล้วไปเอานมมวยมาจากไหน
ซื้อมาไม่ใช่เหรอจะไปเปิดป๋าบอลเจ๊เปรี้ยวเปิดก่อนเลยเนี่ยแทบ ป๋าบอลเป็นไงเจ๊เปรี้ยวเปิดให้ก่อนแล้วเนี่ย
อุ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห นี่แกล้งกูใช่ปะ
แกล้งมึง <laughs> แกล้งมาแกล้งกลับเป็นไงล่ะแฟร์เว้ย รอบนี้เจ๊เปรี้ยวชนะนะคะทุกคน
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
สะใจจริงๆเลยแม่งได้แกล้งบ่าวอาวู
แกล้งใช่
เฮ้ยมาเจ้าไงฮะ
แกล้งใช่ปะ
เฮ้ย